ดีค่ะ อันนี้แม่ฝนมาลองเมนูอะไรใหม่คะเนี่ย ฮะ
ชาไทยปั่นใส่คาราเมล
ลองเอาเช็ดชู่ออกสิคะ เป็นไงบ้างสีสัน เหมือนที่โฆษณาไหม อร่อยไหมคะ
มันต้องคนชอบหวานอ่ะ มัน หวาน
มันหวานใช่ไหม ของน้องเฟรมอะไรคะ โกโก้ ไหนขอ
ช็อกโกแลตปั่นค่ะ
ช็อกโกแลตปั่น
ดูสีชาหน่อย
ช็อกโกแลตปั่น
ไหนลอง
เหมือนเดิม
เอาอันนั้นออกนี่ เขาเรียกว่าใส่อะไรนะคะ คาราเมลใช่ไหม
มันหวาน
มันออกหวานหวาน โอเค แล้วเพื่อนๆลองไปหา ซื้อทานกันนะคะ ใช่ไหม แล้วมาลองดู
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาคอมเมนต์กันดูว่าใครถูกใจมั่งใช่ไหม เดี๋ยวเราก็
แม่ชิม
ให้น้องเฟรมชิมหน่อย
มันไม่หวาน ถ้ากินช็อกโกแลตเถอะแล้วมันกินเนี้ยไม่หวานหรอก เพราะช็อกโกแลตหวานกว่า
นี้เรามาลองเมนูใหม่ของ
กินด้วย
Amazon กันใช่ไหม โอเค ขอตัวลาก่อน เดี๋ยวเราไปหาของกินอะไรใหม่ๆกันเนาะ
แล้วก็ไปหาซื้อปลาคาร์ฟด้วยค่ะภารกิจขอ
บ๊ายบาย
ไปเดินเที่ยวก่อน
งเรา คือไปหาซื้อปลาคาร์ฟค่ะ
ช้อปปิ้ง โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย